รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์วีรพันธ์ฮะ พิธีกรรายการเที่ยวแบบกุ๊บๆนะฮะ เป็นเทปแรกฮะ รายการนี้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ ในประเทศไทย จะมีทั้งหมด 3 ช่วงนะฮะ มีทั้งหมดมีช่วงเที่ยว ช่วงกิน ช่วงช็อป นะฮะ วันนี้ฮะเป็นเทปแรกฮะ วันนี้ผมพามาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น มีอะไรบ้างนะครับ เชิญชมได้ณบัดนี้ครับ วันนี้ผมมาพา มาเที่ยวครับ หมู่บ้านอนุรักษ์ ควาย ไทยนะครับ อยู่อำเภอศรีประจันนะครับ อันนี้ทางเข้านะครับ จะมีรูปผูควายอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้ครับ มีควายอ้าปากครับ ผมเอาเหรียญหย่อนไปปุ๊บ มีสองตัวครับ มีตัวผู้กับตัวเมียบ้างครับ นะครับ มี พิพิธภัณฑ์นะครับ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ควายไทยครับ อันนี้บ้านทรงไทยครับ มีบ้านทรงไทย ของภาคกลางครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ มีต้นไม้ มีบ้านสวยๆให้นักท่องเที่ยวชมนะครับ มาเดินมาอีกหน่อยครับ มีบ้านทรงไทยฮะ ได้ข่าวว่าบ้านทรงไทยนี้ฮะ มีละครขุนศึกครับ มาถ่ายทำ สวยมากเลยในบ้านทรงไทยฮะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้พอเดินไปอีกหน่อยครับ มี คอกควายครับ ไม่ใช่คอกวัวนะครับ มีควายสองตัวกำลังขวิดอยู่แล้วมั้งครับ เห็นอยู่ครับ น่ารักมากเลยครับมองพอผมมาถ่ายเสร็จปุ๊บมองกล้อง เลิกขวิดดีกว่าน้องกู <laughs> นะครับกำลังกินหญ้าอยู่ครับไม่ถ่ายกูทำไมเนี่ยฮะ วายเนี่ย นี่ไงตัวที่จะถ่าย เรื่องบางระจันนะฮะ โอ้ขาวสวยมากเลย มีควายเผือกด้วย โอ้น่ารักมากเลยควายไทยแล้วไม่ธรรมดาเนี่ยมีควายเผือกด้วย โอ้ยกำลังนอนอย่างเอือบเอือบงอบกินหญ้ากิน นี่ครับตัวไฮไลท์ครับ ควายแคะครับ ที่ออกข่าวออกรายการออกสเก็ตข่าวครับโอ้โหกำลังอร่อยกิน งวบงวบ โอ้โหดูครับ กินไม่สนใจกูกินกูได้แค่นี้แหละครับพร้อม มาแล้วครับมันก็มีครับ มีศูนย์การเรียนรู้ครับเกี่ยวกับ เกษตรครับ มีเยาวชนฮะมาเข้าค่ายที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยนะฮะ ว่าการ ทำข้าวเป็นยังไงมั่งครับ เยาวชนฮะ กำลังโยนข้าวอยู่ หว่านข้าวอยู่โอ้ดูเด็กผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยโอ้โหน่ารักมากเลย เที่ยว กิน ช็อปเน้นการท่องเที่ยว รายการ เที่ยวแบบกุ๊บๆติดตามที่ www.facebook.com/postmotornews ได้ที่นี่ทีเดียวครับ
ไม่มีวันที่ไหน
ครับเที่ยวแบบกุ๊บๆนะฮะวันนี้ผมมาเที่ยวตลาดสามชุกนะครับ ตลาดสามชุกนั้นอยู่บริเวณติดกับแม่น้ำฮะ แล้วก็ติดกับอำเภอสามชุกนะครับเป็นตลาดเก่าแก่มา100 ปีนะฮะ คงอนุรักษ์ วัฒนธรรมอย่างอาคารเหมือนเดิมครับบรรยากาศเก่าแก่มากมายนะฮะ ก็ มีตลาด ร้านค้านะฮะกว่า300 ร้านนะฮะมีทั้งร้านอาหาร ร้านขนมไทยร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึกมากมายนะครับ มีขนมไทยด้วยนะครับ ให้นักท่องเที่ยว เลือกชมเลือกชิมนะฮะ เลือกซื้อของฝากมากมาย ในตลาดสามชุกนะฮะ แล้วก็ มี เยอะแยะฮะ นะครับผมเดินมาหน่อยนะฮะก็พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ฮะบ้าน ขุนจำนงจินนารักษ์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเก่าโบราณ ให้นักท่องเที่ยวชมนะฮะมีทั้งตู้เย็นมีโต๊ะมีเก้าอี้และมีถ้วย ชามลายครามนะครับ แล้วส่วนพิพิธภัณฑ์นี้ครับมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ของใช้ ในบ้านหลังนั้นฮะ คุณหลวงจำนงนั้นก็คือนับถือศาสนาจีนฮะเป็นคนจีน มีแต่ละห้องครับ มีแต่ละห้อง ให้นักท่องเที่ยวดู อันนี้เป็นหน้าต่างฮะมองให้ไปก็เห็นตลาดสามชุกนะฮะ พอเสร็จเดินไปสักพักนึงครับผมมาเที่ยวร้านบ้านโคกนะครับ มีของ ที่ระลึกฮะ ของโค้กฮะผมก็ลองถามเจ้าของร้านดูว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อบ้านโคกฮะเจ้าของร้านเขาตอบสั้นๆว่า ผมชื่อโค้กฮะก็เลยตั้งชื่อเป็น บ้านโคกฮะ ก็มีของที่ระลึกมากมายครับมี ขวดโค้กนะครับอันนี้สิ่งประดิษฐ์จากกระป๋องโค้กครับรถตุ๊กๆฮะ ราคาไม่แพงครับ มีของที่ระลึกมากมาย ครับอันนี้ตู้โชว์เกี่ยวกับของสะสมฮะ เสื้อครับโอ้อยากได้มากเลยผมลองถามเขาขายเขาให้เสื้อไหมบอกผมไม่ได้ขายครับผมเก็บไว้ครับให้นักท่องเที่ยวดู นะครับอันนี้โปสเตอร์นะฮะมองไปไกลๆก็เห็นรูปพี่แอดฮะ รูปวงคาราบาวครับ นี่ดารามาเที่ยวบ้านโคกครับมีโจอี้บอยนะฮะเห็นไหมครับมีหมอลักษณ์ฟันธงมีอะไรครับเดินไปสักพักนะครับ บ้าน ถ่ายรูปฮะเป็นร้านถ่ายรูป เก่าๆครับ ให้ นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปเก่าๆว่าการแต่งตัวเก่าๆยังไงบ้างนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ่ายรูปฮะ พอเดินไปสักพักนึงผมก็ ไปเห็นของฝากครับ สุพรรณนะฮะสาลี่สุพรรณ ถ้าใครมาสุพรรณก็ต้องมากินสาลี่สุพรรณนะครับ อร่อยมากเลย พอผมหิวเสร็จปุ๊บผมมากินลูกชิ้นยักษ์ครับใครมาตลาดสามชุกต้องมากินลูกชิ้นยักษ์ครับ ดูครับโอ้โหเท่ากับลูกปิงปองเท่ากับลูกฟุตบอล ลูกนึงฮะ มีคนซื้อคนขายไม่ทันเลยครับ พอมานั่งที่ร้านผมสั่งฮะสั่งก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก ลูกชิ้นฮะ ดูเจ้าของร้านนะโอ้โหต้องใช้ พลังภายในมากมายครับ อันนี้สื่อฮะที่มาทำข่าว ที่ร้านนี้ครับ เป็นการันตีว่าร้านนี้อร่อยมากๆครับ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับ ผมขอชิมก่อนครับ
ไงครับ วันนี้ผมพาเที่ยวสุพรรณบุรีนะฮะ สนุกสนานมากครับ ทั้งเที่ยว ศูนย์อนุรักษ์ควายนะฮะดูควายหลายตัวมี บ้านทรงไทยนะฮะ แล้วก็แวะเที่ยว ตลาดสามชุกฮะแล้วก็แวะชิมนะฮะ ชิมลูกชิ้นใหญ่ครับโหอร่อยมากเลยครับ ครับก็ สามารถชมรายการนี้ฮะได้ที่ทาง www.facebook.com/postmotornews หรือดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ